สวัสดีครับ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์ รายการ International Championship สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์กีฬานานาชาติฮอนฟอร์สเมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่าปี สองพันสิบเก้า จัดทำเอาชนะชอนเมอร์ฟี่ สิบต่อสาม เฟรม รางวัลเบรกสูงสุด จัดทำแทง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แต้ม เงินรางวัลแชมป์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ รองแชมป์ เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ รางวัลเบรกสูงสุด ห้าพัน ปอนด์ ผลการแข่งขันรอบคัดเลือกใช้ระบบ หกในสิบเอ็ด เฟรม วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จวดคาร์ลิงตันเอาชนะชือสี หกต่อสี่ เฟรม สจวตคาร์ลิงตันผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์คเซลบี้กับมูฮัมหมัดอาซีฟ เฉายู่เผิงเอาชนะแอชลีย์ฮูกิล หกต่อศูนย์ เฟรม เฉายู่เผิงผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างทอมฟอร์ดกับสแตนมูดี้ เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh เอาชนะแอนดิวฮิกกินสัน หกต่อหนึ่ง เฟรม เอฟ วัน Thepchaiya Un-Nooh ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับแมทธิวเซล แมทธิวสตีเวนเอาชนะหลิวฮองยู หกต่อสี่ เฟรม แมทธิวสตีเวนผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างจอร์จบิงแฮมกับซิงซี่ฮาว ดิแลนเอมิลี่เอาชนะโจเพอร์รี่ หกต่อสาม เฟรม ดิแลนเอมิลี่ผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างเบนบูลัสตันกับผู้เล่นไวลด์การ์ด เดวิดเกสเอาชนะเจนสันเคนดิก หกต่อสอง เฟรม เดวิดเกสผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างจอห์นฮิกกินกับควิดคิวเฮ้าส์มนัสวิน เพชรมาลัยกุล เดวิดกิลเบิร์ตเอาชนะเจมส์เคฮิล หกต่อศูนย์ เฟรม เดวิดกิลเบิร์ตผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับจอร์แดนบาว แซนเดอร์สันแลมเอาชนะแอนดี้ฮิกส์ หกต่อสอง เฟรม แซนเดอร์สันแลมผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างโรเบิร์ตมิลกินส์กับมาโกฟู ทอมฟอร์ดเอาชนะสแตนมูดี้ หกต่อสี่ เฟรม ทอมฟอร์ดผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับเฉายู่เผิง แอนโทนีแม็กกิลเอาชนะอัลฟี่เบอร์เดน หกต่อสาม เฟรม แอนโทนีแม็กกิลผ่านเข้ารอบ หกสิบสี่ คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างแซมไคกี้กับทอชวนเลือง ณ ปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม ไรอันเดย์ในนัดที่เอาชนะน้องมิ้งค์ สระบุรีณชรัตน์วงศ์หฤทัย หกต่อหนึ่ง เฟรม รอบคัดเลือก เป็นแม็กซิมัมเบรกครั้งที่ สี่ ของตัวเอง และเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ของทำเนียบผู้แทงแม็กซิมัมเบรก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ